หลายสิ่งหลายอย่างเนาะความวุ่นวายต่างๆนานาที่เกิดขึ้นนะคะ มันบ่มีเวลาเลยพี่น้องค่ะก็เลยแบบ เศร้าเฮ็ดสะดอกค่ะกระโซแหม ห่วย
นี่ครับ
ผสมเสร็จแล้วขออนุญาตพักดินเอาไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องมาผสมน้ำอมฤตนะคะน้ำอมฤตตัวนี้นี่
ไม่เยอะครับประมาณร้อยกว่าอย่าง
อะไรนะ
ไม่เยอะครับประมาณร้อยกว่าอย่างน้อย
<laughs> ใส่น้อยๆอย่าใส่หลายเด้พี่น้อง พวกแบบบำรุงบำลิงอะไรอย่างเงี้ยบำรุงบำลิง อย่าใส่หลาย สะดึงมากเลยค่ะบัดพ่อผู้ซ้ายบอกเอามือมาล่องจับ จับยังเอา สวัสดีค่ะพ่อแม่น้องขอต้อนรับสู่รายการอีสานมาเพื่อรายการเพื่อภาษาอีสานนะคะมือนี้อยู่ในช่วงอีสานลุยสวน หายกันไปโดนนอกจากอีสานลุยสวนเสียหายไปโดนแล้วอีสานพาเพลินทุกอย่างหายไปหมดเลยเนื่องจากว่าช่วงที่ผ่านมานี่หลายสิ่งหลายอย่างเนาะความวุ่นวายต่างๆนานาที่เกิดขึ้นนะคะมันบ่มีเวลาเลยพี่น้องค่ะก็เลยแบบ เศร้าเฮ็ดสะดอกค่ะ มื้อนี้ก็เลยมี feel วันนี้จะพามาลุยสวนนะคะที่เห็นข้างหลังของเราเนี่ยนะคือเราอยู่ในโรงเรือนของไม้ด่างพาเพลินช่วงนี้อยู่ในช่วงของการขยายและทำจำนวนนะคะสำหรับใครที่อยากที่ได้ไม้ด่างนะคะในแบบหลายๆแบบที่เราพอมีนะคะก็สามารถรอกันอีกสักหน่อยนะคะก็สามารถรอกันอีกสักหน่อย
โชว์อันนี้ได้ไหม
กระโซแหม ห่วย
นี่ครับ
แต่วันนี้นะคะที่เฮาสิบห้ามาแบบลุยสวนกันนี่มือนี่เฮาสิมาเป็น อ่า อีหยังก็เนาะมันไม่ได้บอโดพี่น้องค่ะ มือนี้เฮาสิพาทุกคนนี่มาเปลี่ยนกระถางเปลี่ยนกระถางอะไรนี่นี่คือเสน่ห์จันทร์บุษราคัมพี่น้องชอบมากหลงเสน่ห์เขาอีหลีพี่น้องค่ะตัวนี้นี่เป็นเสน่ห์จันทร์บุษราคัมปลูกมาตั้งแต่ต้นแบบอ่ะเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะคะต้นเท่านี้เลยมีประมาณแบบสี่ห้าใบนะคะไปซื้อมานะคะตอนนั้นซื้อมาในราคา ห้าหมื่น บาทตอนนี้ปลูกมาได้ประมาณสัก สามสี่ เดือนนี่แหละค่ะน้องก็เริ่มแบบต้นใหญ่แล้วแล้วก็มีมีอยู่ประมาณสัก สิบ สิบกว่าใบสิบ สี่หรือสิบเจ็ดใบนี่แหละพี่น้องค่ะมันนั่นจำบ่ได้เนาะความจำสั้นนะฮะก็เลยจะมาเปลี่ยนกระถางเนื่องจากว่ากระถางเดิมของน้องเนี่ยมันเล็กเกินไปแล้วรากน้องเนี่ยน่าจะแน่นกระถางแล้วเพราะว่ารากเนี่ยทะลุออกมาข้างล่างแล้วนะฮะก็เลยจะเปลี่ยนกระถางเป็นไซส์นี้นะฮะนี่
Okay.
แล้วก็เราก็ได้ up size กระถางไซส์นี้นะคะก็คือซื้อมาจากพี่อุทุกอย่างเลยเพราะเราชอบพี่อุมากนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าวัสดุปลูกของเรานี่มีอีหยังแน่นะคะต้องใช้อะไรบ้างในการเปลี่ยนกระถางคุณแม่บุษราคัมของเราในวันนี้ไปดูกันเลยจ้า
Okay.
เอาละค่ะพี่น้อง อันดับแรกนะคะก้นกระถางนี่ เราจะต้องมีวัสดุที่ช่วยในการระบายน้ำได้ดีนะคะ ถ้าถ้าสมมติว่าเขาบ่มีแบบวัสดุที่ช่วยระบายระบายน้ำเนี่ย มันสิมีความซึนมีความน้ำอยู่ในนี่หลายเดี๋ยวหากต้นไม้เขาสิเนาเราก็รองก้นกระถางด้วยเลกกระบอลเราก็ตักรองลงไปเลยนี่สิมันก็จะง่ายนิดหนึ่งประมาณนี้นี่ประมาณประมาณนี้แหละเออกะเอานะฮะ
Okay.
ทั้งซีแล้วอันดับต่อไป อันนี้เราใช้แบบสูตรของพี่อุเลยนะคะ ทุกคนค่ะ เพราะว่าเราชอบมาก เรารู้สึกว่าเราปลูกเราเราใช้ใช้สูตรเดียวของพี่อุปลูกเอ่อไม้ตระกูลเสน่ห์จันทร์เนี่ย รากดีมาก รากแบบเดินแบบ รากแบบหลายนะคะ จี ที เอส Green Soil ของพี่อูเนี่ยแล้วก็จะผสมมาแล้ว ผสมนั่นนู่นนี่มานะคะ จะเป็นเพอร์ไลท์มะพร้าวสับหรืออะไรอีก นั่นแหละเป็นแบบกลางๆนะคะ ตามสูตรของสูตรดินที่ใช้ปลูกบุษราคัมนะคะ จะใช้
Okay.
จี ที เอส Green Soil สอง แล้วก็เปลือกสน ไซส์ สิบแปดถึงยี่สิบห้า ซอตมกรอกแกะนะคะ หนึ่งส่วน แต่เมื่อกี้เราใส่คูณ double สามใช่ไหมเราก็ต้องใส่เปลือกสนนี่สามทัพพี
Okay.
ต่อด้วยหินภูเขาไฟไซส์ M นะคะหนึ่งส่วนหนึ่งส่วนก็ตักไปเลยนี้ต่อด้วยเลกาบอลไซส์ S ไซส์ M หนึ่งส่วนนะคะ S กับ M รวมกันอันนี้คือไซส์ M นี่หลายแนวตัวพี่น้องนี่เพื่อความสวยงามของต้นไม้นะคะแล้วก็ต่อด้วยดินญี่ปุ่นนะคะนี่สามส่วนนะคะหรือใครใช้สูตรไหนก็ได้นะ
Okay.
ไม่ต้องตามนี้ก็ได้แต่ดูใช้สูตรนี้แล้วเรารู้สึก happy
Okay.
happy น่าจะครบแล้วแหละอ่ะครบแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในโรงเลยเดี๋ยวเราจะไปคลุกเคล้ากันให้หันนะคะพี่น้องคะมาพี่น้องนี่อันนี้ก็คือดินที่เราได้นะคะเราก็คลุกเคล้าลักษณะเหมือนเล่นเฮียนน้อยนี่นี่บ้านไหนใช้สูตรไหนบ้างแบบถ้าใครที่ปลูกไม้ด่างอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะลองมาแบบแชร์ประสบการณ์กันได้นะคะดูดิวกะอาศัยแบบลองๆมานะคะจากประสบการณ์อันน้อยนิดของอีชันนี่แหละเออ
Okay.
Two thousand years later.
แต่คราวนี้นี่ถ้ารู้สึกว่ามันแบบแห้งไปบอกพี่น้องก็ใส่น้ำนิดนึงให้วัสดุปลูกนะมันมีความแบบชุ่มฉ่ำนิดหนึ่งนะคะอืม มันจะได้ไม่ง่ายนะคะ มันสิบ่ง่ายน่ะนะ วัสดุปลูกนี่ก็มีความสำคัญเนี่ยพี่น้อง ต้นไม้เราจะแบบสวยงามมั้งสินะความอุดมสมบูรณ์ก็ต้องอยู่ที่เอ่อวัสดุปลูกส่วนหนึ่ง อากาศและก็การบำรุงด้วยนะคะ การดูแลเอาใจใส่เด้บ่แม่นว่าแบบวัสดุปลูกเขาดีแล้วบัดนี้เขาก็ บ่ดูแลใส่ปุ๋ยรดน้ำนั่นนู่นนี่ก็บ่ได้เนาะเพราะว่าต้นไม้ของเรานี่แต่ละต้นนี่เราก็ต้องปลูกด้วยความรักเราถึงจะเขาถึงจะได้แบบ
Okay.
ต้นไม้ที่งามเนาะฮะ อ่ะ ก็น่าจะเข้ากันแล้วแหละผสมเสร็จแล้วขออนุญาตพักดินเอาไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องมาผสมน้ำอมฤตนะคะน้ำอมฤตตัวนี้นี่ใช่ตอนที่เวลาที่เขาเปลี่ยนกระถางต้นไม้ใหม่นะคะเพื่อที่จะช่วยนะคะเพื่อที่จะทำให้รากเขาเนี่ยสดชื่นแล้วก็การเจริญเติบโตของรากเขาเนี่ยไม่หยุดนะคะสามารถต่อเนื่องได้เลย เป็นขวดสองลิตรนะคะ ใส่น้ำลงไป เดี๋ยวเราจะบอกนะว่ามีส่วนผสมของอะไรบ้างนะคะ
ไม่เยอะครับประมาณร้อยกว่าอย่าง
อะไรนะ
ไม่เยอะครับประมาณร้อยกว่าอย่าง
<laughs> อย่าไปจกตาเขาอ่ะอันแรกนะคะ ก็จะมี Earth Root Earth Root ตัวนี้นี่จะช่วยในเรื่องของอะไรวะ
น่าจะลาก
รากเนาะใช่ใช่ใช่อันนี้น่าจะช่วยเรื่องรากนะคะ
Okay.
น้อย
ใส่น้อยๆอย่าใส่หลายเด้พี่น้อง พวกแบบบำรุงบำลิงอะไรอย่างเงี้ยบำรุงบำลิง อย่าใส่หลาย อาศัยว่าแบบใส่น้อยแต่ใส่บ่อยแต่ว่าน้ำอมฤตนี่ใส่แค่ตอนเราเปลี่ยนกระถางพอนะคะไม่ต้องแบบไม่ต้องไปอันนี้เยอะไม่ต้องไปใส่ตลอดเวลาเด้จริงๆต้องใส่ถุงมือด้วยนะคะแต่ว่า อีสานก็ลืมถุงมือ นี่ต่อไป ซันโทนิกนะคะตัวนี้น่าจะช่วยทำให้เอ่อสดชื่นอะไรประมาณนี้ละมั้งประมาณอะไรล่ะ <laughs> ฉันก็ใส่ตามพี่อูอันนี้ก็ สักหนึ่งครึ่งอะไรอย่างเงี้ย น้องรากสะพรึงมากเลยค่ะโอ้โห นี่คือผลของการดูแลเอาใจใส่แล้วก็อย่างที่บอกค่ะวัสดุปลูกของพี่อูเนี่ยจะโปร่งแล้วก็จะช่วยในเรื่องของรากเนี่ยค่อนข้าง ดูวัสดุปลูกแบบ ห่อแบบแน่นๆเลยค่ะมาคราวนี้ฉันก็จะเอาน้องนี่ลงในกระถางแล้วนะคะ ฉันยันรากน้องฮะ อืม ลูกลูก เติมดินลงไปนะคะ
พออยู่กระถางนี้แล้วดูเล็กเลยอะ
หมายถึงอะไรต้นน่ะเหรอ
เออ
ก็กระถางมันใหญ่เนาะ
Okay.
ฉันจะคิดกันแบบนี้อืม อ่ะ แม่พี่น้อง เออ หนักมากค่ะต่อไปเราก็จะใช้น้ำอมฤตนะคะ ที่เขาผสมไว้มันบ่ ปลูกลงไป เอาปลูกลงไปพะนะหดลงไป ขออนุญาตปั๊มโซกโซกซ้ำซ้ำปั๊ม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  ขออนุญาตวีนนะคะ อืม เออ นี่อีกหนึ่งเคล็ดลับนะคะในการปลูกก็คือ เอ่อ ให้ใช้ถาดรองแล้วก็มีเลกาบอลด้วยแล้วก็ใส่น้ำลงไปนะคะตัวนี้จะทำให้ความชื้นที่อยู่ในกระถางเนี่ยเขาเรียกว่าคงที่นะคะเราก็เติมน้ำลงไปในพร้อม เติมน้ำลงไปให้เต็มเลยขออนุญาตล้างกระถางมันจะได้ดูสวย อุ้ย
อุ้ย
เอาละค่ะพี่น้องค่ะก็มื้อนี้ก็เป็นคลิปแบบ น่ารักน่ารักนะคะไม่ให้หายคิดถึงพี่น้องค่ะตอนนี้ก็ความสุขของเด็กก็อยู่กับการปลูกต้นไม้แล้วก็อีพออีแม่ก็มาอยู่น้ำแล้วพี่น้องโอ้ยบ่มีอย่างที่มีความสุขไปกว่านี้ละค่ะก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ดุจดิวกับทีมงานอีสานพาเพลินทุกคนนะเด้อค่ะแล้วกัน เดี๋ยวถ้ามีเวลาหรือว่าอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาแบบทำคลิปแบบปลูกต้นไม้ถ้าเกิดชอบก็คอมเมนต์ว่าแบบชอบให้ทำอีกนู่นนี่นั่นเพื่อเป็นกำลังใจนะคะจะได้แบบมีพลังในการเฮ็ดคลิปเด้พี่น้องเด้สำหรับวันนี้กาก่อนจะจากกันไปเราก็ต้องสอย
Okay.
สอยสอยสอยพอพี่น้องฟังสอยผู้สาวสำน้อยบ่รู้จักเสน่ห์จันทร์บุษราคัมนั่นคือลงแบบคำคำบัดพ้อผู้ชายบอกเอามือมาล่องจับ จับยังเอา จับ <laughs> บัดผู้ชายบอกลองเอามือมาจับหำโอ้ ก็เลยลองคำคำ บุษราคัมคือต้นใหญ่แท้สันดอกอันนี้กระสอยสำหรับวันนี้กันถ้ามีอะไรที่ผิดพลาดประการใดหรืออะไรอย่างนี้ก็ต้องกราบขออภัยทุกๆท่านด้วยนะคะสำหรับวันนี้ดุจดิวและกาอีฟแล้วก็ทีมงานอีสานพาเพลินทุกท่านขออนุญาตกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะขออนุญาตกล่าวคำว่าว่าสัก วีน
เอากดแล้ว เมื่อตะกี้เอาด้วยนะครับ
Okay.
เอาทำไม
เอา
หล่อนจะทำไมหล่อนจะให้คนทุกคนเห็นว่าฉันวีหล่อนเหรอ
ใช่
ฮะพัชชา